ไปแล้วครับ มนฤดีครับกับลูกครับสามโตครับเอา ไผสิคาบเอา เอามนคาบมน เอา คาบตานคาบ เอาแล้วอุ้ยไผคาบบ่เนี่ย คาบตานคาบ อีห้าตานกับพวกคาบ เอาลอยขึ้นมาเบิดเลย เอา เอ้คอยสมบัติไปคาบ อะไร สร้างมุ้ยไผขาบไป ลอยกลับมาซื่อๆโอ้ย พูด นกเป็ดอยู่นอกพูด นี่ห้านี่ ขี้ข้านแล้วว่าเป็นแล้ว <laughs> พูดอยู่นอกพูดมาดิ ไปแล้วครับรอบสองครับรอบสอง มนฤดีครับ ใส่ละหอดใส่ละ โอ้ฝุ่นอยู่นอกฝุ่น เฮ็ดมนเฮ็ดคาบมนคาบ เอาเลยบุมีไผคาบไป คาบตานคาบ ตานบ่สิคาบ เบิ้งอีตานบ่จักคาบ เอาไปลอยอ้อมไปซื้อวัน คาบตานคาบ โอ้ย ผมหมายเจ้าของแล้วเนาะไปขาบไป มาเบิดละ อีมนไปไม่แล้วเว้ยมนฤดีไปไม่แล้ว มนฤดีไปไม่แล้ว รอบที่สามนะครับ ไก่แห้งครับประมาณยี่สิบเมตรห่างจากฝั่ง มนฤดีไปแล้วรอบที่สามอ้าวกลับมาแล้ว โอ้ยผมว่าเจ้าของแล้วจะได้ไปคาบเนี่ย จบกัน เข้าฟังเบิดละ